ค่ะไหนรูปคู่ล่ะคะ
เป็นไงคะ
ทุกคนรอลุ้นมากเลยนะคะ
ทุกคนรอรูปคู่กันตลอดเลย
โอ้โห อย่ากดดันดิ
เออมีไหมมีไหมมีถ่ายไหมบ้างไหม
มีถ่ายไว้แต่ไม่ลง
มีถ่ายไว้ค่ะ แต่ก็แบบ
ไม่ลงดีกว่าอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ได้ลง ถ้าลงก็เห็นแล้วอะ
ตก ตกลงไม่กล้าลงหรือว่าตกลงกันว่าเอออย่าเพิ่งลงกัน
เห็น
ก็ ถ้ารูปมันสวยอะก็ลง
อ้าว
เออเอาว่ามันไม่สวยเหรอ
อ้าว
ไม่เพราะว่ารูปสี่คนที่ลงกับพี่นิวมันไดคัทไม่ได้
แต่ ปะโถ
เออ
ไม่ก็นั่นแหละ
อืม
ไว้เขาลงค่อยลงก็ได้
อ๋อ
แต่มันเลยวาเลนไทน์แล้วนะ
อ๋อรอเขาเปิด
วันอื่นก็ลงได้ ไม่ต้องวาเลนไทน์ก็ได้
เพราะทุกวันเป็นวันแห่งความรัก
ครับ
เออ
อ่าแต่แต่ อ่าวาเลนไทน์ปีแรกของเราเป็นไงคะสำหรับกับพี่อะไร
เออ
มีอะไรเซอร์ไพรส์กันบ้าง
ก็มีให้ดอกไม้กันค่ะ ตามประเพณีแหละ
แบบนี้
ทำไมทำไม
ประเพณีใช่ไหม
เป็นทเป็นทานตะวันดอกนั้นใช่ไหม
เออมันเป็น คือจริงๆ ดอกอันเนี้ยมันคือโบเคยเปิดดูใน อินสตาแกรมค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเออทำไมในไทยถึงแบบ ไม่มีใครจัดดอกไม้แบบ feeling นี้บ้าง ก็ยื่นให้พี่เล็กดูอะไรเงี้ย
โอ้
นานยัง
ก็สักพักแล้วนะคะ สักพักใหญ่ๆเลย คือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะให้เพราะเขาเคยบอกว่าไม่ไม่อยากให้มันเปลืองตังค์ เราก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ แล้วก็ก็เลยแบบ เออให้ให้ให้ดอกไม้พี่เล็กไปดอกนึงอะไรเงี้ยเขาก็หยิบขึ้นมาให้ดู
อืมแต่โบรู้ไหมว่าเขาโดนกดดันมารอบข้างว่าวาเลนไทน์นี้ต้องยิ่งใหญ่เพราะเขาไปออกรายการก็โดนกดดันมาเหมือนกัน
อืมจะ
อย่ายิ่งใหญ่เลยเดี๋ยวแบบไปนานๆเดี๋ยวมันแผ่ว
เอออ่ะไม่อะแล้วคือไอ้ที่บอกว่าไม่ยิ่งใหญ่นี่คือประมาณไหน
แค่นี้เองค่ะ
อืม
แต่ถือว่าประทับ
ตามรูปคืออะไร
เดี๋ยวนะ วาเลนวาเลนไทน์อเล็กแค่นี้เหรอ
แรก
ก็แค่นี้
ปีแรกไง
เออ
ปีแรกเอาอะไรเยอะ
เออ
เดี๋ยวปีหน้าแผ่วมันแบบ
อ่ามองไม่ได้
แปลว่าปีหน้าเราคาดหวังเลยว่าจะต้องมากกว่านี้
ไม่ไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวัง
แต่ถือว่าแบบว่าประทับใจไหมคะด้วยความแบบเขาใส่ใจในรายละเอียดที่แบบว่าเราก็คุยกันนาน
ยังจำได้อะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์ตรงนี้อะค่ะ ไม่ได้เซอร์ไพรส์เรื่องดอกไม้อะไรเลยเซอร์ไพรส์แค่ว่าทำไม
อ่า
detail
จำได้อะ
เออ
อืม
แล้วก็คือไม่ได้ยื่นให้ดูแบบนานด้วยนะ ยื่นให้ดูแค่นั้นเอ้ยพี่นี้แบบดีอะอะไรเงี้ย
ก็เขาใส่
แค่แค่ยื่นให้ดูไม่ได้แคปส่งให้
มันน่ากลัวนะพี่
อืม
ตรงที่แบบยื่นให้ดูแป๊บเดียวแล้วจำได้อะ
ก็เขาใส่ใจหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ายืนนั่งมองตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
แต่เราดูระแวง
ระแวงอยู่เพราะว่าจังหวะเลื่อน
เราดูระแวงว่ารูปต่อไป
ไอ จี แล้วแบบ
เออ ไปเจออะไร
เออ
เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วแล้วพอเขาให้มาแล้วเราพูดกับเขาว่ายังไง
ก็บอกประมาณนี้แหละค่ะว่าแบบพี่พี่ทำจำได้ไงอะแบบทำไมจำไวจังอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อจำได้ไง เลยประทับใจเป็นพิเศษ
พี่นั่งมองอย่างนี้เลย
อ่า
อย่างนี้เลย
เอาจริง ๆ ที่ที่ไม่ลงรูปคู่มันเป็นด้วยกระแสดราม่าช่วงก่อนหน้านี้ไหมสองสามวันที่แล้ว
อะไรดราม่าเลย
คือ
ที่ที่มีคนไปคอมเมนต์ว่าไม่ได้มีคน
เห็นเออ
คอม
ชอบคู่เรา
ว่าง
อืม
คนนั้นอะว่าง
อืม
หนูไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะคนเข้ามาพิมพ์เต็มเลย
อืม
ได้เห็นไหมโบได้ได้เห็น
แต่อ่ะก็
เห็นเห็น
ข้อความนะ
แต่เขาก็แบบเขาก็เป็นคนใจดีคนนึงแหละอยากอยากให้เราแบบ
ค่ะ
อืม
ตอนที่เห็นข้อความความรู้สึกแรกรู้สึกไงเพราะเขาก็ไม่ได้พิมพ์สั้นเนาะ
เออยาว
ก็ยาวอยู่
อ่านจบไหม
อยู่มีตรรกะ
มือผมสั่นแล้ว ก็อยากให้เขาเข้าใจแหละว่ามันก็คือก็ถูกต้องตามที่เขาบอกนะว่ามันมีคนรักก็มีคนเกลียด
อืม
แต่อย่างหนึ่งคือการคอมเมนต์กันน่ะ มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะได้คอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่า ก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนกันก็คอมเมนต์
อืม
ถ้าเราไปคอมเมนต์เพื่อนไม่มาพิมพ์ด่าเราล่ะ
อ่า
ใช่ไหมมันมันเป็นแบบ มันย้อนแย้งกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจเขานะที่เขาแบบเป็นห่วง
อืม
แต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่กล้าลงรูปคู่วาเลนไทน์ใช่ไหม
อืม ไม่ไม่ไม่ลงรูปคู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้แบบอยากให้คนมาโฟกัสว่าที่เรามีงานทำในทุกวันนี้เพราะว่าคนนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออเราทำงานตรงนี้ด้วยตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
อืม
จริงๆโบคิดเหมือนพี่อเล็กไหมเพราะพี่อเล็กเขาพะวงเรื่องนี้มาก
ใช่ใช่หนูรู้สึกว่าเออคุยกันแล้วรู้สึกว่าเออก็คิดเหมือนกันนี่ก็เลยรู้สึกว่า ทางก็ตามนั้น
อืม
ยังแต่
ถ้ามีรูปที่มันแบบ จึ้งๆอ่ะลงแน่นอน
มีไอจีรับกันไหมไว้ลงคู่
อย่างพูดอ่า
ไม่มีไม่มีลืมรหัส
อุ้ย
ลืมรหัส
หรือ
ก็มี
จะมี
อย่า
แต่ว่า
แต่ลืมรหัส
ไม่ไม่ขนาดไอจีตัวเองอ่ะทุกวันนี้ยังให้น้องทำให้อยู่เลยว่าแบบกู้รหัสยังไง
เออ เออ
ก็
หรือว่า
เออแต่อย่างความความเออความคิดเห็น
ก็เลยแบบไม่ค่อย
แค่ทำ password ยังยากเลย
ของคนอื่นอ่ะมันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราไหมอืม
ไม่มีหรอก
อืม
มันก็ไม่มีใคร อะไรขนาดนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
มันไม่บั่นทอนเลย
อืม เออ
ไม่ไม่ไม่หนูรู้สึกว่าที่เราทำมันก็โอเคแล้วอ่ะมันก็ถูกต้องอ่ะมันไม่ได้ผิดอะไรเราไม่ได้แบบว่าไปแย่งใครมาหรืออะไรยังไง
อืม
แต่ในมุมมองในมุมกลับหลายคนก็เชียร์อยากเห็นเราหรือว่าอืมสักที่หก
อยากดูลูกคู่อ่ะ
เออเพราะว่าแบบเป็นเป็นคู่ที่รอคอย
เดี๋ยวก็เห็น
หรือว่ารอพี่เล็กเขาเปิดก่อนให้เขาลงก่อนหรือว่า
เดี๋ยวก็เห็น อาจจะลงพร้อมกันก็ได้
เออนัดวันนัดวัน
เออ
นัดกัน
อย่างเวลาที่
ดูเลิก
เริ่มเลย
โอ้ยวันมาฆะเลยมึง
เริ่มเลย
วันมาคะวันดี
วันพระเหรอ
วันดี
เออมาพัก
เออวันมาฆะ
สาธุบุญ
พรุ่งนี้ไหมวันหวยออก
เออ
เออไม่มีใครกล้าด่าวันพระไง
หวยออก โอ้โหแต่ละคน วันดีๆทั้งนั้น
อย่างเวลาที่แบบเวลาลงรูปหรือมีภาพอะไรด้วยกันมีการคุยกันไหม
รูปเหรอคะ
หรือ
ส่วนใหญ่จะแบบคุยเรื่องแคปชั่นมากกว่า
อ่า
คิดไม่ออก
อ่าถ้าถ้าถ้า
ช่วยกันคิดหน่อย
ลงมาแล้วจะหมื่นกว่ารูปแล้วแคปชั่นจะเหมือนเดิมได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
อีโมจิเข้าไป
แต่แต่
อีโมจิ
อีโมจิเข้าไว้อะ
เออแต่ถ้าเคย
แล้วถ้ารูปคู่เนี่ยจะเป็นแคปชั่นทำนองไหนคะ
ไม่รู้เป็นเรื่องของอนาคต
เออ เพราะเพราะขนาดรูปธรรมดาแคปชั่นคุณก็ไม่ธรรมดาไง
เป็นดาราเชียร์ เป็นดาราเชียร์
คิดแล้วคิดอีกบางทีเปิดเว็บเลยนะแบบ
เออ
แคปชั่นเสี่ยว
แคปชั่นเกี่ยวกับเอ่อท้องฟ้าอะไรแคปชั่น
เออ
กวนๆอะไรเงี้ย
อันนี้จริงเหรอโบ
จริง
โบจริงจังนะ
จริงจังเราจริงจังมากกับทุกเรื่อง
แต่รูปเราสวยทุกรูปเลยนะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าพี่อะไรถ่ายให้ปะ
เพราะอะไร
เพราะเขาถ่ายให้
เพราะเหมยตู
ทำไมตู
อุ๊ย
เพราะมีการตุ้มใช่ไหมคะ
บอกว่าอะไรนะ
ทำไมตู
เรา
อ่ะอ่ะ
ทีมเดียวกัน
ใช
หยุดเลยหยุด่เลย
แล้วคู่
ดูหน้าดูหน้าผู้จัดการด้วย
ดูนั่นดูหน้าผู้จัดการด้วยนุ่น
คู่เรานี่
ดูหน้าผู้จัดการด้วย
คู่เราจะไม่ไปเที่ยวที่อื่นนอกจากทะเลบ้างเหรอ
ผู้รักภาคพื้นทะเลเรารู้สึกไงคำนี้
เออ
ไม่เหมือนจังหวะช่วงนี้อะค่ะทะเลไปบ่อยเหมือนมันมีอะไรให้ไปอะงานแต่งเพื่อนพี่งานแต่งเพื่อนพี่เล็กงานแต่งคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
เออ
ช่วงนี้ตัดทะเลกันเยอะมาก
เออ
ไปครบทุกทะเลยัง
ส่วนใหญ่ไปทะเลเดียวเลย เจาะจงทะเลเดียวเลยอยากไปทะเลใต้บ้างเนี่ย
เออ
เออ
แต่อย่างพี่เล็กควงไปแบบงานแต่งพี่นิวเป็นไงคะแบบไปด้วยกัน
ก็ไม่ได้ควงนะคะแบบต่างคนต่างเดิน
เดินจับจับมือกันไป
ต่างคนต่างเดิน
อืมดีอะมึงอะคำถามชี้นำ
เพราะว่านั่นคือเขาแบบ
อุ้ยถามผิดเหรอถาม
ฮะ
นั่งรถไปพร้อมกันแล้วกัน
ผิด
อุ้ยสี่ห้าคนน่ะนั่งอยู่ในรถ
อ่า
เออเขาไม่ได้นั่งรถไปสองคนเนี่ย
อ่ะงี้
นั่งรถตู้เหรอคะ
เราไปกับเขาอ่ะเราไปกับเขาอ่ะ
ไอ้จริงไม่มี moment ไม่มี moment แบบ คู่เลย ทุกอย่างคือจะมี
อ่า
อะไรวะ
เพื่อนมาทุกอย่างทุกครั้ง
อ่าอ่า
แต่คนก็จะแซวไงว่าเออพอถ่ายรูปสี่คนเนาะมันก็ดูเป็นเออจะเป็น
อืม
ได้คัดไม่ได้
โบไหมเออ
อ๋อรับดอกไม้ไม่ได้จ้ะ
ไม่เกี่ยว
เอ้าจริงเหรอ
ยังไม่ได้ถามด้วย เราชี้นำนะ
ไม่ก็การจะเป็นคู่ต่อไปอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบเออคนที่รับดอกไม้ได้ใน
เฮ้ยไม่
ไม่เกี่ยว
งานนั้น
เกี่ยว
ยังไม่ได้ถามด้วยคำถามนี้
เออ
แสดงว่าโบ
ตอบให้ก่อนไงก็รับไม่ได้
อ้าว
เอ
จริงๆรับ
อ
แสดงว่าโบ
ไปแย่ง
ไม่ได้จริง
ก็ยิงข้างหน้าเลย
ไปแย่งไหม
ๆเพียงแค่เอื้อมมือ
อ่า
เธอมีภาษีกับใครเพื่อนว่าเธอสูงยังไม่ได้อีกเหรอ
เออ
ไม่ได้เพราะเขาโยนมาให้พี่คนหนึ่งเลย
อ๋อเขามีมีหมายฟ้องมาแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
อ่ะถามถึงพี่
แต่อย่างกับความสัมพันธ์กับพี่อเล็กสี่ห้าเดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเป็นไงมันพัฒนาขึ้น
เขาน่ารักยังไงบ้างคะ
มันก็มีทั้งดีแล้วก็
ตีกัน
ดีกลางๆแล้วก็ตีกันบ้าง
อืม
แต่ส่วนใหญ่ตี
ทำไมอ่ะ
เออ
เถียงกันเรื่องอะไรของกินร้านไหนดี
ไม่ถูกใจสิ่งใด
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะแบบบางทีคิดไม่ออก
เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
เขาก็จะแบบว่ากินอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หนูก็แล้วแต่แล้วแต่ได้เลย
แต่เขาตามใจเรานะ
อืม นิดหน่อยค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าถ้าเวลาแบบตีกันแล้วใครยอมอ่ะมีใครยอม
ไม่มีใครยอมค่ะ
อ๋อเหรอ
ทุกอย่างเริ่มจากไฟและน้ำมัน
อ๋อ อ่า
เออ
โอ้โห
แล้วก็ฟู่เนี่ย
เขาเขาไม่เขามี
วู
เออ
อ้าวแล้วแล้วดับยังไงอ่ะ
จริงๆแบบว่า
เออ
ดับด้วยคนนอก
อ๋อ
มีไม่มีมุม
อ๋อมีคนมา
ดู
ละมุน
มาเบรกเงี้ยเหรอ
ดูเหมือนคู่เราแบบว่าแบบมันดูแบบมุ้งมุ้งมิงอะไรเงี้ยแต่ไม่น่าแบบว่าจะมีความ
เออมุ้งมิงอ่ะ
มีมันก็มีทุกอย่างเลยพี่มันก็เป็นแบบ มันไม่ได้ feel แฟนจ๋าขนาดนั้นนะมันตอนนี้มันเริ่มสนิทกัน
เหมือนเพื่อน
จนกลับไป moment นั้นไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยอืมมันสนิทกันมากๆแล้ว
อ่า
โมเมนต์อาทิตย์แรก
อะไรเงี้ย โอ้
ยังไง
อ่า
โอ้โหไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่ทันแล้ว
อ่ะเราต้อง ต้องปรับจูนยังไงอะโบ
โอ้แทบจะไม่ต้องปรับ
เพราะดูนิสัยก็คือคล้ายกันมากเลยอะ
แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คุยว่าแบบ คิดเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยเออถ้าเหมือนกันก็ไป
อ่าแสดงว่าคุยกับพี่เล็กนี่มันมี
อืม
feel แบบเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเข้ามาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเจอกันบ่อยมากจนแบบ
อืม อืม
เจอกันบ่อยอ่ะจนไม่ต้องไม่ต้องอะไรแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว
อืม
แต่แต่เรียกแฟนแล้วเนาะ
อืม
ยัง
อ่า
ไม่ได้กักด้วยนะ
แต่ทำไมล่ะ
รอผู้ชายขอ
ยังไม่ขอ
อ่ะกดดัน
เรารอเขาขออยู่
เป็นขั้นเป็นตอน
กดดันเลยอ่ะกดดันกดดัน
อ่ะบอกไหมบอกไหมบอก
ไม่กดดันเราไม่รีบเราคุยกันแล้วอ่ะเออไม่ต้องรีบขอความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อยๆ
อ่า
มันยัง
เป็นค่อยๆไปได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่ามีจุดนี้ที่คิดเหมือนกัน
โบรู้สึกยังไงโบรู้สึกไงบ้างเวลาเขาออกรายการแล้วเขาชอบเขินๆหรือว่าเวลาให้สัมภาษณ์เขาจะเขินเรื่องเรามาก
เออ เออ
หนูนั่งดูหนูก็ยิ้มนะ
นี
น่ารัก
่
สั้นๆแต่ได้ใจความว่ะ
คิดว่าเขาข้างรักไหมคะ
เออ
เออผมก็ได้ฉายาไปแล้วว่าตรุษจีนเขาพูด
น่าจะพอๆกันแหละค่ะ
โอ้ย
ไม่ไม่เขาบอกว่าเขาไม่อยากใช้คำว่า
ไอ้เต้า
อ้าวโอ้อะไรวะ
ไอ้
โอ้
บอกว่า
ย เฮ้ยเลย
บอกว่าเขาเขาบอกเขาไม่อยากใช้คำว่าข้างรักอ่าเขา
แค่
อืม
บอก
อยาก
อยากอยู่
เออกับ
อยู่กับคน
กับคน
คนที่เราชอบแล้วเราอ่ะ
ที่รัก
ใช่
เราบอกว่าเป็นคล้ายๆกันเราจะใช้
ยากละ
โบใช้คำว่าข้างรักได้ไหมอ่ะ
เราอย่าเหมือนเขานะเดี๋ยวซ้ำ
เออเราต้อง
เออ
create ไว้
เปิดเปิดเปิดเว็บทำนะ
เปิดไม่ผิด
ไม่ทัน
เปิด
Google
เปิด Google ทันไหม
ไม่ทันมันต้องมาจากความรู้สึก
อ่า
อ๋อ ข้างรักไหมอ๋อ เขาก็ก็คงเป็นคนคลั่งรักคนนึงแหละค่ะอืมถ้ารักมันดีมันก็ต้องคลั่งบ้างแหละ
เอ
อ่ะโอเค
อ
อ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้พาดหัว
เว็บไหนวะ
พี่ให้สิบพี่ให้สิบ
ข่าว
อ่ะ
ล่าสุดมีคนมาแข่งกับเราแล้วนะ
พีพี
ใคร
พีพี
พีพี
เราดู เอ็ม วี ยัง
เออเขาบอกว่าเขากด unlike เธอตลอดเออ
เออก็บอก ไอ้เต้าโบไอ้เต้าโบ
ได้เลยเต้าพีพี
ไม่ห่วงเนาะไม่ห่วงเนาะ
ไม่รู้อ่ะแบบ ไม่รู้อ่ะเราเราก็เออตัวจริงอ่ะเนาะ
เชียร์มวยปะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เสียงนักข่าวดังมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวคือเอาโบจอหนึ่งแล้วอีกจอหนึ่งเป็น เอ็ม วี เลยนะ
ไม่ตอนพีพีตอนพีพีทำหน้า
เออ
อย่างเงี้ยเลย
ใน
เออ
ไม่แต่พีพีกับโบรู้จักกันอยู่แล้ว
อ่าสนิทกันอยู่แล
อ่าใต้
สนิทกันอยู่
้ว
อยู่
แล้วก็เป็นคนร่อยๆเหมือนกัน
เออ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็น เอ็ม วี เขาแล้วเป็นไงบ้างเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
เห็นแล้วแบบ ร้องแบบ
โอ๊ตแม่เจ้า
แบบอืม
อืม
มีคำนึงอะแต่พูดไม่ได้อะ แบบ
สุด
อืมอือหืออย่างเงี้ยแบบอือหือ
โทรหาใครก่อนตอนเห็น เอ็ม วี โทรหา
โทรหาพีพีหรือ
ตอนเห็นเอ็มวี
พี่พีก่อนเลยอะไรก่อน
โทรหาเล็ก
เออไม่โทรหาใครเลยแล้วก็นั่งโอ้โห อะไรวะเนี่ย แต่ เอ็มวีสวยมากนะ
ไม่ไม่รู้มาก่อนใช่ไหมว่าจะมีแบบซีนแบบนั้น
รู้ค่ะก็รู้แหละเพราะพี่พีบอกไว้แล้วว่าวัน เอ็ม วี อ่ะพี่เล็กอ่ะโดนหนูปุ้ยปุ้ยยำแน่
อ๋อ เขาขอหรือว่าเขาบอกเฉย
ๆเขาบอกเขาไม่ได้ขอ
แจ้งเพื่อทราบ
ไม่เขาก็ทำเต็มที่แหละมันเป็นแบบด้วยภาพด้วยอะไรอ่ะคือมันสวยมากเลยนะ
เออ
น้องคือคนสวยอ่ะ
เออ
แล้วคุยกับพี่เล็กยังไงบ้างคะแบบออกมาแล้วแบบเรา
สวยอ่ะ
หรือมีแซวมะมีแซวมะ
คุยกับเขาไหม
หนูก็ เราไม่แซบเลย แซบสู้พีไม่ได้เลย เราต้องใส่บ้างนะเตี่ยวอ่ะ
ๆเออ
เราต้องใส่อย่างนั้นใส่เสื้อเชิ้ตอะไรไม่เอา อืม
แต่โอเค
โอเคแล้วเหรอคะ เมื่อยแล้วเหรอ
เจ้าภาพแบบเจ้าภาพโอเค
โอเคใส่
จริงๆจริงๆพอเขาประกาศว่าเขาชอบพี่อเล็กมากเรารู้สึกยังไงบ้างเว้ยตอนที่เขาไปออกรายการอ่ะ
โอเคเจ้าภาพโอเคแล้ว เจ้าภาพไม่โอเค
เขาก็บอกพี่เล็กหอมหน่อยพี่เล็กช่วยซอยหน่อย
ยอมเป็นอาหารให้อเล็ก
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
ยังไง
หัวไวดีประทับใจ ดีแล้วที่เป็นน้องหนู
เออสั้นๆแต่ได้ใจความ
เออ
ดีแล้ว
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
แม่แม่กำหมัดแล้วนะแม่แบบ
เออแม่บอกว่า
ไอ้กลุ่มนี้นะไอ้กลุ่มนี้
แม่จำหน้าหมดแล้วนะ
แม่โอเคไหมครับแม่
ไม่แม่